Love me, leave me, take my possessions and
และมาถึงช่วงนี้นะคะคุณผู้ชมเราก็มีเมนูเด็ดๆมาฝากคุณผู้ชมอีกแล้ว
เมนูนี้มีชื่อว่าทะเลผัดผงกะหรี่ค่ะ โอ้โหปลาหมึกเด้งๆนะคะ
อืม
ผัดเนี่ยสีสันน่ารับประทาน
อื ม
โอ้พูดแล้วหิว
อืมงั้นไม่ให้เสียเวลานะคะแล้วน้องชมพู่ก็รอไปจับจ่ายอยู่แล้วงั้นไปชมเลยค่ะ
สนับสนุนโดยตลาดยิ่งเจริญ ซื้อของไทยใช้ของไทย ร่วมสนับสนุนอาชีพพื้นฐานของคนในตลาดสด
โอ้พี่โอพี่นุชค่ะ พูดส่งมาจะเห็นภาพเลย สวัสดีค่ะพี่โอพี่นุชสวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะคะ กลับมาพบกับชมพู่เหมือนเคยค่ะ กับช่วงจับจ่ายที่ตลาดยิ่งเจริญค่ะ วันนี้เมนูที่เราจะทำกันนะจ๊ะก็คือ ทะเลผัดผงกะหรี่ที่เราจะซื้อนะจ๊ะสำคัญเลยก็มีผงกะหรี่นะคะ มีกุ้งปลาหมึก ต้นหอมพริกแดงแล้วก็ไข่ไก่ค่ะ และตอนนี้เราก็อยู่ในโซนของอาหารทะเลแล้ว เราก็เลือกอาหารทะเลกันก่อนเลยก็แล้วกันนะจ๊ะ
โอ้โห ของทะเลที่ตลาดยิ่งเจริญนั้น มีให้เลือกเพียบเลยนะคะเนี่ย แหมดูแล้วก็สดๆใหม่ๆกันทั้งนั้นเลย เดินจ่ายตลาดที่นี่ก็จะได้ของดีๆอย่างนี้นี่เองละค่ะ
เคอรี่เคอรี่ค่ะ อยากได้เคอรี่มีผงเคอรี่ไหมคะ
ไม่มีค่ะ
ผงกะหรี่อะค่ะมีไหมคะ
มีค่ะ
อ้าว
อันเดียวกันค่ะ
อันเดียวกันดู ผงเคอรี่ไม่มีผงกะหรี่มีแสดงว่าสำเนียงเราไม่ผ่านเลยค่ะคุณผู้ชม ผงกะหรี่มีค่ะร้านนี้เดี๋ยวเราซื้อผงกะหรี่กันเลยนะคะ แล้วคุณผู้ชมทราบไหมคะว่าผงกะหรี่เนี่ยเขาทำมาจากอะไร เดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยดีกว่าค่ะ ว่าผงกะหรี่เขามีที่มาที่ไปยังไงค่ะ
ผงกะหรี่นั้นทำมาจากเครื่องเทศหลากหลายชนิดเลยนะคะ เช่นเมล็ดผักชี ลูกยี่หร่า ขมิ้นผง และขิงแห้ง เราควรเลือกซื้อแบบที่เป็นผงละเอียดแห้ง ควรมีสีและกลิ่นแบบธรรมชาติไม่เหม็นหืนหรืออับชื้นนั่นเองค่ะ
ทีนี้นะคะเดี๋ยวเรามาซื้อผักกันต่อเลยดีกว่าค่ะ วันนี้เราใช้ผักไม่เยอะค่ะ เราก็จะมีแค่ต้นหอมแล้วก็พริกแดงนะจ๊ะนี่ เจอแล้วต้นหอมแม่ค้าจ๋า คุณพี่รู้ไหมว่าต้นหอมช่วงหน้าไหนที่เขาจะสวยที่สุด หน้าหนาวเขาต้นจะยาวสวยไม่เหมือนเราเลยค่ะ หน้าหนาวต้นโอ้โหหดเลยค่ะอ่ะได้ต้นหอมแล้วนะจ๊ะพริกแดงอ่ะนี่เลยพริกแดงโอ้เม็ดใหญ่มากอ่ะอย่างหนูเอาต้นหอมแล้วก็พริกแดงนะคะ เอาล่ะเราได้ผักสองอย่างแล้วเดี๋ยวต่อไปเราจะไปดูไข่ไก่กันค่ะ
เมนูที่ใช้ไข่ไก่เป็นส่วนประกอบในอาหารนั้นมีเพียบเลยล่ะค่ะ อย่างเช่นไข่ทรงเครื่อง ไข่ตุ๋น ไข่ลูกเขย และไข่พะโล้ ส่วนของหวานนั้นก็มีเยอะแยะมากมาย เช่นขนมไทยนั้นก็มีบัวลอยไข่หวาน สังขยาฟักทอง ขนมหม้อแกง รวมถึงขนมเบเกอรี่นั้นก็ยังต้องใช้ไข่ไก่เป็นส่วนประกอบหลักอีกด้วยล่ะค่ะ
เอาล่ะพูดถึงเวลาเรามาเดินจับจ่ายในตลาดเนี่ยนะคะ ถ้าเรามีข้อมูลมีความรู้อยู่บ้างก็จะเป็นประโยชน์กับเรามากเลยนะคะ ก็จะได้แบบว่าทานไปแล้วก็รู้ว่าประโยชน์ที่เราได้รับเนี่ยมีอะไรบ้างเอาล่ะวันนี้นะคะวัตถุดิบทั้งหมดชมพู่ซื้อเรียบร้อยแล้วล่ะจุ๊บจิ๊บจ๋าเอาวัตถุดิบทั้งหมดเนี่ยไปเข้าครัวทำทะเลผัดผงกะหรี่ให้อร่อยนะจ๊ะไปกันเลยค่ะในช่วงบรรเลงครัว
สนับสนุนโดยตลาดยิ่งเจริญ ซื้อของไทยใช้ของไทย ร่วมสนับสนุนอาชีพพื้นฐานของคนในตลาดสด สนับสนุนโดย ข้าวไทยตราพันธุ์ดี
โอ้โห เก่งจริงๆนะครับผู้หญิงคนนี้นอกจากจะไปจ่ายตลาดแล้วยังมีข้อมูลดีๆมาฝากคุณผู้ชมกันอีกนะครับ น่ารักที่สุดและวันนี้นะครับเชฟจิ๊บคนนี้ก็จะเสนอเมนูทะเลผัดผงกะหรี่
ส่วนผสมและวัตถุดิบทั้งหมดก็มีดังนี้ ปลาหมึก กุ้ง ผงกะหรี่ น้ำตาลทราย ซีอิ๊วขาว ต้นหอม พริกแดง กระเทียมเจียว ไข่ไก่ น้ำมันพริกเผา เตรียมให้พร้อมแล้วก็ไปบรรเลงครัวกับจุ๊บจิ๊บกันได้เลยครับ
ขั้นตอนแรกเลยดีกว่านะครับทำน้ำซอสผัดผงกะหรี่ครับ
ตอกไข่ลงไปสักสองฟอง ตามด้วยน้ำมันพริกเผาและผงกะหรี่ครับ แล้วก็ตีให้เข้ากัน
หลังจากที่เราได้ซอสผงกะหรี่แล้วเรามาลวกของทะเลกันเลยดีกว่านะครับตั้งน้ำให้เดือด
จากนั้นก็ลวกปลาหมึกและกุ้งให้สุกพอประมาณ เพราะว่าเราจะต้องเอาไปผัดต่ออีกที เสร็จแล้วก็พักทิ้งไว้ สูตรนี้จะทำให้ได้ปลาหมึกและกุ้งทั้งกรอบทั้งเด้งครับ
เอาละครับคุณผู้ชมครับเรามาเริ่มผัดกันเลยดีกว่า <laughs> กระทะร้อนแล้วนะครับเริ่มจากใส่น้ำมันลงไปครับ
ใส่ต้นหอมและพริกแดงลงไปผัดเลยครับ เติมน้ำซุปลงไปพอคลุกคลิก ใส่กุ้งกับปลาหมึกที่ลวกไว้ ตามด้วยซีอิ๊วขาว น้ำตาลทราย กระเทียมเจียว จากนั้นก็ผัดให้เข้ากัน
เอาละครับคุณผู้ชมตามด้วยซอสผงกะหรี่ครับ
แล้วค่อยใส่ซอสผงกะหรี่ลงไปแบบนี้ก็เป็นอันเสร็จพิธีแล้วครับ
เอาละครับคุณผู้ชมครับ เรียบร้อยครับลงจานกันเลยดีกว่า โอ้โห อดใจไม่ไหวแล้วครับคุณผู้ชมครับทะเลผัดผงกะหรี่กินกับข้าวสายพันธุ์ดีๆไม่อย่าบอกใครเลยครับคุณผู้ชมอ่ะปะแจ๋ ลองดูครับคุณผู้ชมครับเชฟจิ๊บเนี่ยไม่อยากจะพูดเวอร์นะครับว่าเชฟจิ๊บเนี่ยทำอร่อยมากๆเจอข้าวสวยอย่างนี้อีกโอ้โหยิ่งอร่อยเข้าไปกันใหญ่นะครับและต้องขอขอบคุณนะครับครัวแสนแซ่บมากๆเลยนะครับชั้นสามห้างซูพรีมคอมเพล็กซ์นะครับถนนสามเสนนั่นเองนะครับและสำหรับเมนูอาทิตย์หน้าเชฟจิ๊บเนี่ยจะมีอะไรมาสาธิตให้ดูอย่าลืมติดตามชมนะครับอาทิตย์หน้าครับวันนี้ไปก่อนสวัสดีครับ
ผ่านไปแล้วล่ะค่ะสำหรับงาน Serene Party ทรี Bright Mission ที่ทางบริษัท Grace Eastern Drug จำกัด จัดขึ้นพร้อมกับการเปิดตัวผลิตภัณฑ์ซีรีน สาม สูตรใหม่ ซึ่งครั้งนี้จัดขึ้นที่ร้าน Curry and More by บ้านคณิษฐาถนนสุขุมวิทนี่เองล่ะค่ะ รูปแบบในงานนี้จัดเป็นปาร์ตี้แบบ chic and chill ค่ะ ดูแล้วเป็นกันเองสุดๆเลย เพราะมีพิธีกรสาวขาเมาส์อารมณ์ดีอย่างคุณอ้นศรีพันธ์บุญนาค มาร่วมสร้างสีสันและแชร์ประสบการณ์ในเรื่องความรัก ให้สาวๆได้สนุกกันด้วย โดยไฮไลท์ในงานนั้นก็อยู่ที่แขกรับเชิญสองสาวนำทีมโดย คุณแอนอลิชาไล่สตูไกและคุณเจสุดาปานโต ร่วมเผยเคล็ดลับการดูแลผิวหน้าผิวกาย ด้วยวิธีการออกกำลังกายและสูตรการทานผักผลไม้ ที่ช่วยให้หน้าของคุณดูเด็กตลอดกาลตามด้วยกิจกรรมสุดท้ายคือการตอบคำถามชิงรางวัล เป็นแพ็กเกจถ่ายภาพคู่รักราคาสุดหรูและของรางวัลอื่นๆอีกมากมาย กิจกรรมดีๆอย่างนี้จะจัดขึ้นอีกในเดือนต่อไป คุณผู้ชมท่านใดสนใจติดตามกิจกรรมของทางซีรีนได้เลยนะคะ
Don't tell anyone about the things that we have planned. I won't tell anybody, won't tell anybody. They wanna push me down, they wanna see you fall down. Won't tell anybody how you turn my world around. I